เรื่องของท่าทีของประธานที่ปรึกษาพรรคชาติพัฒนานะครับที่แนะรัฐบาลและกกตหารือเพื่อเดินหน้าจัดการเลือกตั้งส่วนการเลือกตั้งเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์จะเป็นโมฆะหรือไม่นั้นเจ้าตัวก็บอกว่าขึ้นอยู่กับศาลตัดสินและก็วอนทุกพรรคการเมืองให้เคารพกติกาด้วยครับ นายสุวัจน์ ลิปตพัลลภประธานที่ปรึกษาพรรคชาติพัฒนาทำบุญถวายสังฆทานและถวายเพลแด่พระสงฆ์เนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบ ห้าสิบเก้า ปีที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารโดยมีครอบครัวคนใกล้ชิดนักการเมืองและตัวแทนข้าราชการและเอกชนร่วมงานคับคั่ง นายสุวัจน์บอกว่าได้ขออธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยอำนวยพรให้ประเทศอยู่รอดปลอดภัยขอให้ปัญหาต่างๆในประเทศคลี่คลายลงสำหรับสถานการณ์การเมืองขณะนี้เห็นว่าการเลือกตั้ง สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสามารถผ่านมาได้ระดับหนึ่งแม้จะยังไม่เรียบร้อยดีแต่หากทุกฝ่ายช่วยให้เกิดความชัดเจนในการจัดการเลือกตั้งส่วนที่เหลือก็น่าจะทำให้สถานการณ์คลี่คลายลงทางนี้กกต.กับรัฐบาลควรหารือให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในกระบวนการการเลือกตั้งให้ผ่านไปได้ก็คาดว่าจะทำให้สถานการณ์บ้านเมืองดีขึ้น นายสุวัจน์บอกด้วยว่ารู้สึกเห็นใจกกต.ชุดนี้พร้อมให้กำลังใจกกต.ที่เพิ่งเข้ามาทำหน้าที่ในช่วงสถานการณ์การเมืองที่มีความขัดแย้งอย่างไรก็ตามหากรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ก็ขอให้เร่งเดินหน้าเรื่องการปฏิรูปและกำหนดกรอบระยะเวลาให้ชัดเจนโดยเห็นว่าเวลาในการปฏิรูปน่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งปีเพื่อให้มีกติกาเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายจากนั้นจึงคืนอำนาจให้ประชาชนเพื่อให้มีการเลือกตั้งใหม่ครับ
เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยแตกต่างจากทุกครั้งก็ยังเห็นต่างกันอยู่ ฉะนั้นเนี่ยใครที่ชนะเลือกตั้งใครมาเป็นรัฐบาล หรือใครมาเป็นสภาเนี่ยก็ต้องเข้าใจจุดนี้จุดที่มาของการเลือกตั้งครั้งนี้ แล้วรีบๆดำเนินการในส่วนที่เป็นความต้องการของส่วนรวม แล้วก็รีบคืนอำนาจ ฉะนั้นถ้าเราพูดว่าเรื่องปฏิรูปเนี่ยเป็นเรื่องที่สามารถจะเป็นทางออกของประเทศได้รีบทำกันเลย รีบทำกันเสร็จแล้วสมมุติหนึ่งปีก็คืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ และตอนนั้นประเทศก็จะมีทางออกนะครับ ถ้าการปฏิรูปเราสามารถดำเนินการทำให้เกิดการยอมรับด้วยวิธีการด้วยหลักการต่างๆ
ส่วนที่เรื่องที่หลายฝ่ายกังวลนะครับว่าการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นจะเป็นโมฆะคุณสุวัจน์บอกว่าขึ้นอยู่กับศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาอย่างไรและทุกพรรคการเมืองต้องยอมรับกติกาแต่อย่างไรก็ตามก็เห็นว่าต้องมีความชัดเจนเรื่องเหตุและผลในการพิจารณาด้วยส่วนผู้ที่มาขอเรียกร้องให้ทหารออกมาคลี่คลายสถานการณ์ก็เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ต้องการให้มีการแก้ปัญหาในกรอบประชาธิปไตยมากกว่าทั้งนี้นายสุวัจน์ยอมรับด้วยว่าวันศุกร์ที่ผ่านมามีการหารือกับแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลก็มีความคิดเห็นที่ตรงกันว่าหลังการเลือกตั้งแล้วจะต้องสนับสนุนการปฏิรูปอย่างจริงจังเพื่อให้ได้กฎกติกาที่ทุกคนยอมรับได้ครับ